กุมภ์ค่ะดวงความรักประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้พลังงาน 8 ถ้วยนะคะ ส่วนเขานะคะได้ 5 ถ้วยที่กลับหัวนะคะไพ่ถ้วยมาคู่เลยนะคะ ระวังอารมณ์นิดนึงแล้วกัน อารมณ์อ่อนไหวนะคะ อารมณ์น้อยใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหากันในวันนี้นะคะ คุณกับแฟนเนี่ยอาจจะแบบมีการประชดประชันกัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างน้อยใจ แล้วก็อาจจะสามารถแบบทำให้ separate กันได้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ดูแลจิตใจกันดีๆแล้วกันนะคะ มีอะไรก็ใจเย็นๆก่อน อย่างไรก็ตามนะคะ พลังงานจักรวาลที่ให้มายังเป็นบวกอยู่ มีไพ่ chemistry แล้วก็มี listen to your intuition นะคะ ฟังเสียงหัวใจตัวเองเยอะๆแล้วกัน ถ้าเรายังรักใครอยู่เรายังไม่อยากที่จะเลิกลา เราต้องพยายามที่จะมองโลกในด้านบวกนะคะ เกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็ความสัมพันธ์ อย่าไปคิดลบนะคะ แล้วก็ chemistry ตรงนี้ก็หมายถึงคุณสองคนยังมีเคมีที่ยังตรงกัน คือยังมีความเข้าใจกันอยู่ แล้วก็ยังมีความที่แบบปรารถนาในตัวกันและกันอยู่มาก ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามองโลกในแง่บวกนะคะ จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคในปัจจุบันไปได้ แล้วก็อย่าอ่อนไหว อย่าหวั่นไหวมากนะคะ